อันนี้พักเบรกแล้วมั้งนี่
เบรกแล้วค่ะ
โอ้ยจังสิไปใส่อ่ะ
ไปเบิ้งรถแห่หน่อยสาวหน่อยไป
โอ้ยเมีย
รถแห่จะน่าตกกันแม่
ไปหารถแห่เถาเมียเว้ย อยากนอนให้
ไม่เป็นเมื่อยๆเพราะเหมือนห้องขึ้นมันหนันอีกคนไหม
เมียเมียเมีย
ไปอย่างต่อห้อง
ฮะ
ไปห้อง
จะเฝ้า จะเฝ้าไป
ก็จะขอว่า
ฮะ
ต้อมไปไหนแล้ว
กลับห้องแล้วมั้ง นางไปสำรวจหลังห่านกันนะ
เห็นว่าจะเบิ่งเฮ็ดแดก เขาบอกว่า
อ่าเฮ็ดหยังกินเนาะจ้า
เอามาแกงจะเป็นหยังไง
อันนี้เฮ็ดเมนูหยังแม่นี่
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บแล้วมีต้มแซ่บนะครับผม
ไออันเฮ็ดนะเขาหนึ่งใส่ถุงไปเลย
อันนี้คือ ครัวส้มตำนะฮะทุกคน ใช้ปลาร้าต้มสุกแซ่บปากแดงนะครับ
ไปกินน้ำกันไม่กินน้ำกัน
ตำเสร็จได้หนู
กินไหนอ่ะ กินนี่บอก
เออนางกินนี่พาไปจุกของมาได้ไป ไปเร็วๆที่รัก
เอาหนูเบิ่งอ้ายอยู่ หนูเบิ่งอ้ายอยู่ <laughs> อ้ายยังเกาะ หนูเบิ่งอ้ายอยู่อ้ายยังไงเกาะ อ้ายยังอ้ายยังมาถือขา เฮ้บเฮ้บ อาจู อาจูมาแล้ว โอ๊ย น้องสั่ง
ครับผมสวัสดีครับ
โอ๊ย มาถอดผ้าอย่างนี้นี่ถอดผ้าถอดแท้
สวัสดีครับ
อาชูอาชู
สวัสดีครับผมซันเดย์เพชรบ้านแพงนะครับผม
น้อง น้องซันน้องจู
น้องอาจู
ไปใส่เบิร์ดละสู
เขาไป
ขวัญไปใส่หลังคุณ
เดี๋ยวกำลังมาขวัญขวัญ ขวัญ
นี่ครับน้องกด
ผู้ใด
เดี๋ยวนะ
ใช่หรอคนเมื่อคืนหรือเปล่านี่ฮะ
ครับพี่น้อง
บอ ไปไปท้ายรถแห้งสิบอ อุ้ยเมีย
อยากขึ้นปลาดุกเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปมองได้ครับ
นี่เขาเอิ้นว่าแกล้งหยังเนี่ยแกล้งหยังเนี่ย
นี่นะครับนี่ต้องนี่นะครับ
ปลาดุกกุยครับ
ฮะ
ปลาดุกคุยครับ
ปลาดุกอุ้ยปลาดุกกุย
ครับ
ครับผม
โอ้ยแกงปลาดุกกุย อาหารหนามาก็เลยถ่ายหน้าปกเออ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม นะครับผมเพิ่งได้มาถ่ายน้องนะครับพี่น้อง ก็ทำความรู้จักกันแล้วนะครับเมื่อคืนนี้เรียบร้อยนะครับผม <laughs> เขาถ่ายแล้ว เออ แต่ละคนนี่มามาจากจังหวัดใดแน่
เอ่อ
อัน
ผมครับชื่อกฎราชวันบุรพาเป็นแพงครับมาจากจังหวัดยโสธรครับ
เมืองบังไฟโกติ
เมืองบังไฟโกครับ
อำเภอหยัง
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
เมืองครับ
ขวัญเด
สวัสดีครับผมขวัญชย่างกูลครับมาจากจังหวัดอุดรธานีครับ
อุดร บ้านไหนอุดร
อยู่โนนสะอาดครับ
โนนสะอาดโอเคซัน
สวัสดีครับผมซันเดย์เพชรบันแพงครับผมมาจากจังหวัดสกลนครครับ
สกล นี่เดอาจูเด
สวัสดีครับผมอาจูทัศกรครับมาจากกาฬสินธุ์ครับเขื่อนลำปาวครับ
อ่าอันนี้พี่เปียว
เราเอกราชครับมาจากขอนแก่นครับผม
ขอนแก่นนะครับผมไม่ได้มาแต่ทางเดียวกันเบิด ทางอีสาน นั่นก็พี่น้องก็ฝากเบิ่งแยงนำด้วยนะครับเด้อแต่ละคนนะครับ ดาวรุ่ง นะครับดวงใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้ปีนี้ก็เดินทางไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับในฤดูกาลนี้ทั้งเต้นทั้งร้องทั้งรำนะครับพี่น้องครบเครื่องนะครับผู้ใด อ่าอยากสนับสนุนไผกะติดตามผลงานเอาเด้อครับเด้อทางช่อง YouTube นะครับแต่ละช่องในวงสาวน้อยเพชรบ้านแชเพชรบ้านแพงนะครับในนามสกุลลำเพลิน Official เนาะไม่ได้ไปเต้นรถแห่วะเนี่ย
ต้องพักครับต้องพักครับผมต้องพัก
นอนได้สูกว่า นอนในพักผ่อนนะ
อากาศเลยดิ อีกผู้หนึ่งเพิ่นไปรถแห่ครับ
ไผ
เพิ่น
อ๋อน้องฟุก
ครับน้องผู้เพิ่นไป
น้องฟุกไปเพิ่นไปประจำการรถแห่
เพิ่นมื้อนี้เพิ่นมีงานไปรถแห่
พากันพักอยู่ไสนี่อยู่นี่เลยเบิดเล่นบ่
อยู่นำกันครับ
อ๋อฮ้อนบ่
ก็
ฮ้อน
นิดนึง <laughs> นิดนึง
ฮ้อนนะครับแต่ว่าเปิดประตูแล้วก็เย็นดี
เย็นดี คิดว่าสิอยู่ได้บ่
ได้
ได้ครับ
โอ้อยู่ให้มันฮอดปีแล้วพี่ เดี๋ยวมันฮอดปี แต่ว่า ก็แต่ถ้าได้พี่น้องปอก็บ่มาทันน้องออดิชั่นเนาะแต่ว่าก็ได้ฟังเสียงคร่าวๆแล้วเมื่อคืนก็นั่งเล่นอยู่กับน้องนะฮะก็เลยได้ฟังเสียงนะครับ เสียงแต่ละคนก็คือไม่ธรรมดานะครับ เป็นคนที่เสียงดีมากสมกับเพิ่นรับมาแหละพี่น้องเนาะ ก็หลายๆคนก็ เอฟ ซี ก็ได้เบิ่งผ่านทางไลฟ์สดในช่วงออดิชั่นแล้วส่วนเราก็บ่ทันได้เบิ่งปานใดแต่ว่าก็เลย ขอฟังเสียงล่ะเมื่อคืนก็โอเคอยู่แต่ละคนก็เสียงดีนะครับ ฟ้อนสวยรำสวยนะครับ ทุกคนจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ Academy สาวน้อยเพชรบ้านแพง ปีนี้ก็ อ่าอยู่ในคอนเซปต์นะครับลำเพลินไอดอลนะครับผมสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับพี่น้องได้ก็ฝากสนับสนุนในในทุกไลฟ์สดและทุกอ่าคลิปของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆช่องนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายโชคดี โชคดีโชคดี เจอกันไหมตอนแลงหกโมงแลงซ้อม พักผ่อนพักผ่อน ใส่
ประเทศสาวน้อย
โอ้ยเขาเริ่มแล้วติเดี๋ยวนี้
ก็สี่โมงแลง
โอ้ยไปติล่ะ
เป้าคู่ไกลแสงหนูสอบคู่
สอบครูกับไผ
ครูกับสองคนนี้
อ้าวกับครูติล่ะ
ใต้ครูแล้วหนูว่า
ฮะ
ใต้ครู
ใจแน่เลย
เออมันชื่อว่าฉวน เออ
ฉวน
ไอ้กดเด้
ฉวน
ชวนชวน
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 แล้วหลังบอกว่าไม่ชื่อสวงเหรอ
นี่คือคนเก่งชวน
คนจีน เป็นคงเชียงเหรอ
เฉยชวน
คงชี คงชี
เอวประจำกัน
เงาว่าพี่น้องบอมไม่อยู่น้องแบมไม่อยู่
เนาะค่ะ
มันมีคนจมแมันวะ
มีคนด่า
โอ้ยคนด่า ปกติเขาจมเก่งบ่ อ้า <laughs> เอาโอเค พี่น้องคลิปนี้ไว้ถ้ามีพักเบรกละ แล้วเจอกันตอนหกโมงแลงนะครับ
บ๊ายบาย